เอามาเลยพี่เนยพี่ลิ
คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกพี่พี่เนยพี่ฤทธิ์เป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกเหรอ <laughs> เออก็ก็เป็นกังวลหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ไม่ได้กังวลขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าเราเหมือนมีอะไรหลายๆอย่างให้ต้องคิดว่าเหมือนแบบเออโอเคหลังจากนี้ step ต่อไปเราควรจะทำยังไงเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังคลอดนู่นนี่นั่นโน่นเรื่องโรงเรียนของลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบก็กังวลแบบคิดเยอะอยู่เหมือนกัน
อืม
อาจจะแบบไม่ได้กังวลเท่าไหร่แต่ว่าเหมือนตื่นเต้นมากกว่า
ครับ
เป็นเรื่องอะไรใหม่ๆในชีวิตนะครับ ก็พยายามจะอยากจะทำออกมาให้มันดีที่สุด
ครับ
มันก็มีหลาย
อืม
factor มากๆ ก็พยายามจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวแล้วก็ดีที่สุด
ครับตอนนี้อายุ
ประมาณนี้ครับ
ตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ
ครรภ์กี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้ห้าเดือนเกือบหกเดือนแล้วค่ะ
อืมต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ
อืมระวังเหรอคะจริงๆก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ
อืม
อืมแล้วก็แค่เราแบบว่าเลือกทานอาหารที่มันดีดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีต่อลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนยก็พยายามแบบพักผ่อนเยอะๆพยายามไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
อืม
ท่านแค่นี้เลย
ครับ
จริงๆขอย้อนๆกลับไปก่อนที่จะมาตั้งน้องตั้งท้องก่อนอันนี้ก็คือสองรอบเลยที่แบบเหมือนน้องหลุดไป
ที่ทำธรรมชาติ
เป็นยังไงบ้างคะเป็นแบบความรู้สึกตอนนั้นกว่าจะมามีวันนี้ได้
เออจริงๆตอนนั้นก็เอ่มไม่ไม่ได้ถึงกับแบบว่าเออแบบเศร้าแบบเศร้าอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่แล้วอะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะมีแบบหลุดได้อะไรได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเนยจะแบบแค่รู้สึกว่าเนยแปลกใจตัวเองมากกว่าว่าเฮ้ยทำไมเราถึงแบบว่าคือก็ท้องก็ไม่ได้ยากนะอะไรเงี้ยเราก็เป็นคน healthy เนาะดูแลสุขภาพตัวเองดีทุกอย่างอะไรเงี้ยมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นแบบ เอ่อความแบบสงสัยมากกว่าว่าเอ้ยมันคือปัญหาคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อืมตอนนั้นเป็นยังไงบ้างปัญหาหลังจากที่แบบน้องไปพอปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอว่าไงบ้างครับ
ก็คุณคือเนยก็เลยถามคุณหมออะค่ะว่าเพราะว่าเนยอะเป็นคนดูแลตัวเองดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกอย่างเวลาตรวจสุขภาพอะไรทุกอย่างคือออกมาแบบดี
ตัวเองดี
perfect มากเลยทำไมมันถึงแบบเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยคุณหมอเขาก็เลยให้คำแนะนำว่าบางทีอะเรื่องการตั้งครรภ์อะไรเงี้ยค่ะการที่น้องจะแบบเจริญเติบโตได้บางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราเป็นคนสุขภาพดีหรือมีอายุน้อยอย่างเดียวใช่บางทีมันมีเรื่องของกรรมพันธุ์โรคแฝง อะไรหลายๆอย่างอะค่ะคุณภาพของไข่ใช่อะไรเงี้ยคือมีหลายปัจจัยมากๆเลยที่แบบบางทีเราไม่ได้รู้
ความแข็งแรง
อืมตอนนั้นคุณคุณพ่อให้กำลังใจยังไงบ้างตอนที่แบบน้องไม่อยู่ในท้อง
อืม คุณพ่อให้กำลังใจยังไงเหรอคะเนี่ยเหรอคะ
นี่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อไม่ใช่พ่อเลย
นี่ ใช่
พ่อกับคุณพ่อคุณพ่อ
อ๋อ
ตอนนู้น
คุณพ่อให้กำลังใจยังไงบ้าง
พี่ฤทธิ์ให้กำลังใจยังไงบ้าง
ก็เขาก็แบบว่าเออแบบเออไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ต้องเครียดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนยก็เป็นคนไม่ได้ไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วด้วยใช่
แล้วคิดกันอยู่นานไหมพี่หลังจากที่หลุดไปแล้วแบบถึงมาปรึกษาคุณหมอมาทำ
เออเออหลังจากครั้งที่สองอะค่ะที่หลุดไปก็คือไม่นานเลยค่ะที่มาปรึกษาเพราะว่าเนยเริ่มรู้สึกว่ามันแปลกแหละ
อ่าฮะ
ครับ
ใช่มันต้องมี something ต้องมีอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็มาได้ถึงหกเดือนแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมเป็นน้อง
น้องผู้หญิงผู้ชาย
รู้เพศยังครับ
ผู้ชายพูด
ผู้ชาย
อ๋อรู้แล้วอะค่ะ
รู้แล้วเออ
อ่า
ใช่
ยังไงบ้างคะความตื่นเต้นใครเห่อกว่าใครคะคุณพ่อเตรียม
เออ
ก็ต้อง
ของหรืออะไรยังไงบ้างเนี่ย
เออ
อ่ะคุณ
ยัง
อ่ะเดี๋ยว
พ่อคุณพ่อ
ไง
ถามคุณพ่อ
ก็ต้องมี
คุณพ่อยังไง
ก่อน
สิคะ
บ้างคะ
คุณพ่อเห่อขนาดไหนคุณพ่อเห่อขนาดไหน
ก็จริงๆคือ เอ่อผมผู้ชายผู้หญิงก็ได้นะครับ
อ่า
อืม
คือแต่ว่าจริงๆในใจก็คืออยากได้แบบน้องผู้หญิง แต่ว่าพอออกมาเป็นน้องผู้ชายหน่อยก็เลยรู้สึกว่าอืมก็ดี
อ่า อืม
ไหนๆก็มีฤทธิ์มีพิษแล้วก็อีกสักคนหนึ่ง <laughs> เอาให้มันพังไปเลยทีเดียว <laughs> ก็ดีครับก็เลยรู้สึกว่าเออก็อย่างน้อยก็เราจะได้มีเพื่อนอีกคนหนึ่งเนาะก็ไม่ได้มองเป็นลูกก็อยากจะเลี้ยงเขาเหมือนแบบให้เขาโตมาได้เป็นสิ่งที่เขาเป็น
ค่ะ
อืม
แล้วก็เราได้มีโอกาสที่อยู่โรงเรียนชายล้วนด้วยมีน้องชายด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็
ครับ
อืม
ง่ายกับการที่เราจะเลี้ยงลูกชายสักคนหนึ่ง
อืม
มีแผนแบบเตรียมกิจกรรมอะไรไว้ไว้ไว้รอลูกหรือยังครับพี่
โอ้โหเออ
กิจกรรมยามค่ำคืนเงี้ยออกไปนั่งกับคุณพ่ออะไร
อ่า
ยังเด็กอยู่อาจจะแบบได้
เงี้ยค่ะ
อย่าเรียกว่าเตรียมเลยครับเรียกว่าต้องเอาออกบ้างละ
แล้ว
อ่า
อ๋อ
เยอะมากตอนนี้ก็คือเยอะมากก็คือ
เยอะว่ะ
ก็คืออยากให้เขาเป็นในในสิ่งที่เขาเป็นนะครับก็คือเขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำหมดทุกอย่าง
อือฮึ
อืม
จริงๆวางไว้กี่คนคะหมายถึงว่า
ประมาณ แผนไว้
หลังจากแรกไปแล้วใดๆคุยกันบ้างไหมคะ
ถามใครก่อนครับ
อ่ะถาม
เอาพี่ลิศพี่
ไม่ตรง
พี่
ลิศก่อน
ไม่ตรงไม่ตรง
ฤทธิ์ก็ได้ค่ะพี่ฤทธิ์ก็ได้
คือจริงๆอลิสอยากได้สองคนรู้สึกว่า
อืม
เอ่อพอเป็นพี่น้องเหมือนกับฤทธิ์พิษเนี่ยครับมัน ถ้าเกิดไม่ห่างกันมากสองปีหรือสามปีเนี่ยมันเหมือนเราไม่ได้มีน้องไม่ได้มีเพื่อนกับน้องทั้งสองอย่าง รวมๆกันแล้วมันไม่เหงา
อืม
คือถ้ามีลูกคนเดียวมันจะรู้สึกไม่แน่นะครับคือตอนนี้อาจจะเป็นยุคใหม่แล้วแต่ยุคผมรู้สึกว่า เออมันไม่ได้มี social network แบบนี้มันเหงามันอยู่คนเดียวแล้วมันก็
เป็นคนขี้เหงาไง
มันไม่มีเพื่อนไม่มีน้องที่แบบโตมาด้วยกันใช้ชีวิตร่วมกันเล่นกีฬาด้วยกันอยู่ทีมเดียวกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
มันสนุกกว่า
อืม
มันสนุกกว่าอย่างนี้ดีกว่า
แล้วคุณแม่ล่ะครับ
อือฮึ เนยเหรอคะ
อ่าคุณแม่คิดเหมือนคุณพ่อไหม
จริงๆแล้วเนย plan แบบอยากมีแค่คนเดียว
อืม
ใช่
ทำไมคะ
ทำไมอะครับ
อืมเนยรู้เนยรู้สึกว่าเหมือนคือเนยไม่เนยไม่รู้ไม่รู้สึกว่าแบบอยากมีหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่รู้สึกว่าเออมีคนเดียวแล้วเราก็แบบดูแลได้แบบเต็มที่มีเวลาเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเนยรู้สึกว่าถ้าตัวเราเองอ่ะไม่ได้เหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ลูกเราก็แบบ
อืม
happy ด้วยแล้วก็แบบมี
อืม
quality ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อันนี้คือแบบความรู้สึกส่วนตัวของเนยเลยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องเหงาเหงาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อนก็เยอะแยะที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม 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 หรือว่าต้องลองเลี้ยงลูกคนนี้ก่อนดูก่อนเพราะบางคนเขา
คือเนยก็
หรือลอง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 เลี้ยงก่อนไหม
อาจจะเปลี่ยนใจ
อาจจะเปลี่ยนใจมีเพิ่มเพราะบางคนเขาเอ้ยมีความสุขจังมีลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่
อาจจะเปลี่ยนใจได้ไหม อ่า
โผล่มาอีกสองเป็นสามเรียบร้อย
เนย
ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
<laughs>
เออ
เดี๋ยวก็ว่าค่อยว่ากัน
อืม
อ่าใครว่า
เออ
แต่คุณพ่อมีแบบแพ้ท้องแพลนคุณแม่แพลนอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะแบบ
มีอาการอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ
อืมไม่ไม่มีเลยครับคือตอนช่วงที่ที่เนยท้องช่วงแรกที่ที่มีอาการแพ้หนักๆอะช่วงสามเดือนแรกเนี่ยครับ
อืม
ตอนนั้นผมไปบินอยู่ที่ซาอุ
อืม
ใช่ครับก็เลยไม่ได้อยู่บ้าน
อืม
ก็คือกลับมาแค่ประมาณสิบวันตอน
อืม อืม
กลับเขากลับมาเนยก็หายแพ้ท้องแล้วค่ะ
ช่วงเดือนครึ่ง ใช่
อืม
แล้วพอกลับไปอีกทีก็ไปอยู่อีกเดือนกว่าครับกลับ
โอเค
อืม
มาเนยก็หายพอดีก็เลย
อืม
อืม
ก็เลยไม่ได้มีอาการอะไร
อืม
อืม
ใช่ครับ
จริงๆจริงๆหลังจากนี้จะต้องลดการบินมากกว่าเดิมไหมคะน้อยลงแบบ
อืม
เอ่อ
ครอบครัวดูแลไหมคะพี่
ณปัจจุบันมันไม่ได้เยอะอยู่แล้วมันไม่ได้เยอะ
อืม
อ๋อ
อยู่แล้วครับก็แค่อาจจะอย่าง flight ที่มันต้องไปอยู่ต่างประเทศนานๆเป็นเดือนอะไรเงี้ยก็อาจจะอาจจะไม่ได้ไปใน
อืม
อืม
ช่วงแรกๆในช่วงปีแรกเงี้ยครับใช่
อืม
อืม
อืมตั้งชื่อยังคะ น้อง
ก็
ชื่อมีชื่อไม่ใช่
ก็ตั้งเอาไว้แล้วค่ะใช่
อืม
เลือกกันนานไหมคะชื่อนี้ตกลงกันนานไหม
ตกลงกันนานไหมเหรอ
เคาะกันมา
สองคำถามนี้ไม่เหมือนกันนะครับเลือกเลือกกันนานกับตกลงกันนานไม่เหมือนกันนะ
เออ เลือกกันนานไหมกับตกลงกันนาน
อ่ะ
เอาเรื่องกันนานไปก่อนดีกว่า
เออ จริงๆคือตอนแรกเนยไม่ได้เนยไม่ได้มีในใจเลยตอนแรกเนยกะว่ารอให้ลูกแบบว่าโตขึ้นมาแล้วถามเนยอยากชื่ออะไร
อืม
เอออยากชื่ออะไรตามนั้นเลยอะไรเงี้ยเนยไม่ค่อยได้แบบซีเรียสเรื่องพวกนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่ามีคุยกันกับพี่ฤทธิ์อะไรเงี้ยค่ะว่าเราอะอยากให้ลูกแบบชื่อพยางค์เดียวแล้วก็เป็นชื่อที่ได้ทั้ง
อืม
ออกเสียงได้ทั้งภาษาอังกฤษแบบสากลได้แล้วก็ภาษาไทยได้โดยที่มันไม่เพี้ยน
อืม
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 ใช่
ซึ่งก็ชื่อว่า
ชื่อ
ไม่รู้ว่าบอกบอกได้ยัง
บอกได้ยังคะ
หรือว่า
หรือว่ารอก่อน
หรือว่าเป็น เคสก่อนไหม
เดี๋ยวไว้ค่อยบอกแล้วกันค่ะ
โอเค
คุณแม่มีอาการแพ้ท้องอะไรบ้างไหมคะที่มันเออ
ตอนตอนยังอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะแต่ว่ามีช่วงสามเดือนแรกที่จะแบบแพ้ท้อง
อืม
ใช่
หนักหนักมากไหมครับพี่ตอนนั้น
เออ ของเนยก็อาจจะไม่ได้ บางคนเนยคิดว่าบางคนน่าจะหนักกว่านี้อะไรเงี้ยแต่สำหรับเนยเนยก็รู้สึกว่ามันก็หนักมากแล้ว <laughs> ใช่คือเนยแบบว่าเหม็น
อืม อืม
มากๆคือเหม็นเหม็นแบบ ใช้ชีวิตไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะคือเนยต้องอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกอย่างที่แบบมีกลิ่นอะไรเงี้ยแชมพูสบู่ทุกสิ่งทุกอย่างคือเนยต้องแบบเอาออกไปให้หมดอะไรเงี้ยคือเนยได้กลิ่นอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
อืม
คือเหม็นหมดเลยครับ
เหม็นมากเหม็นจนเราแบบปวดหัวเป็นไมเกรนแต่พอเราเป็นไมเกรนแล้วก็กินยาไม่ได้อีกอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบวนลูปซ้ำอยู่อย่างเงี้ยค่ะแบบสามเดือนอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็แย่นิดนึงแล้วก็ เหมือนกินไม่ค่อยลงเบื่ออาหารอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม
อย่างด้านความสัมพันธ์แบบว่าพอรู้ว่าจะแบบมีลูกแล้วมันแบบกระชับขึ้นไหมหรือมันยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ของแบบ สามีภรรยา
จริงๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับเนยกับพี่ฤทธิ์อะไรเงี้ยเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะแบบใกล้ชิดแบบความสัมพันธ์เราแบบใกล้ชิดกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยมีแค่ เนยจะคิดไปถึงเอ่มตอนหลังคลอดมากกว่าค่ะใช่ว่าเหมือนแบบว่า
เออ
อืมจะอยู่บ้านเยอะขึ้นไหมนะจะกลับบ้านแบบว่าเร็วกว่าเดิมไหมนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็
ก็ปีบิน
ไม่ได้เลี้ยงลูกคนเดียวเนอะก็ลูก
อืม
ไม่
เราด้วยกันเนอะแล้วก็ต้องช่วยกันเลี้ยงเนอะอะไรเงี้ย
ไม่ไม่น่าใช่ ไม่ไม่น่าใช่เรื่องบินเท่าไหร่
อืมคืออ่ะไปบินทำงานเราเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เวลาไปเที่ยวกับเพื่อนเนอะ อ่ะออกไปกินเหล้าเนอะอะไรอย่างงี้
อ่า
ก็ต้องเปลี่ยนบ้างเนอะ
เออ
คุณ
<laughs>
ว่าจะปรับเปลี่ยนการ
พ่อเตรียมตัวหรือยัง
คุณพ่อเตรียมตัวเปลี่ยนได้ยัง
ใช้ชีวิตของตัวเองไหมคะ
เออ
ก็ ก็ต้องบอกเพื่อนเลิกชวนนะครับ
มันไม่เกี่ยวกับ
เออ
อย่างเช่นเป็กเปรมนัสอะไรเงี้ยต้องบอกเลิก
มันไม่เกี่ยวกับเพื่อนเนอะเพื่อนชวนน่ะเขาก็ไม่ได้ลากเราไปเนี่ยเนอะเราไม่ไปก็ได้เราสามารถปฏิเสธได้ใช่อืม
ปฏิเสธได้ ติดเพื่อนไงรักเพื่อน
เป็นคำถามที่เหงื่อแตกนะ
ก็อยากจะไปกับเพื่อน
เป็นคำถามเหมือนแบบ สร้างงานเหมือนกัน
อยากแพ้ท้องกันตอนนี้
กำหนดคลอดอะไรยังไงคะพี่เลย
กำหนดคลอดก็จะเป็นช่วงต้นปีหน้าค่ะใช่เดือนมกราเลย
เดี๋ยวไว้อัปเดตชื่อกันอีกที
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมาก
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนะคะ